ส่วนประเด็นเรื่องของทางคุณศุภชัยใจสมุทรนะจากพรรคภูมิใจไทยที่ไปร้องเอาผิดคุณภูมิธรรมมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยตอนนี้ก็มีการถอนแจ้งความไปแล้วแต่เรื่องใหม่กำลังจ่อวิบากกรรมของคุณภูมิธรรมยังไม่จบนะครับเพราะว่าทางคุณนพรุจ
วรชิตวุฒิกุล แกนนำ
วรชิตวุฒิกุลอดีตแกนนำกลุ่มพิราบขาวและอดีตผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยนำเอกสารหลักฐานข่าวต่างๆตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมาที่เกี่ยวข้องกับนายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีมหาดไทยที่ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีเข้าแจ้งความกับตำรวจสอบสวนกลางครับนะตามความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง จากกรณีที่ทางคุณภูมิธรรมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชกฤษฎีกายุบสภาทั้งที่ไม่มีอำนาจและที่สำคัญคือเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาก็คือ
กำลังจะเข้าไปร่าง
มือกฎหมายของรัฐบาลเนี่ย ก็คือบอกชัดแล้วว่า
พระราชกฤษฎีกา
นับตั้งแต่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมาที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้นางสาวแพทองธารชินวัตรพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็ทำให้อำนาจสั่งยุบสภาหายไปไปฟังเสียงช่วงนี้กันครับ
เพื่อดึงดันยื่นใหม่ เรื่องนี้ยอมไม่ได้ คุณภูมิธรรมผมถือว่าท่านมีเจตนา เจตนาในการยื่น ไม่ใช่ยื่นลอยๆนะครับเจตนาในการยื่นเพราะมีคนเตือน นะครับเมื่อหนึ่งวันที่แล้วมา เลขากฤษฎานะครับ ท่านประกรณ์ก็ยังยืนยันว่าไม่มีสิทธิ์
นะขณะเดียวกันคุณผู้ชมอย่างที่บอกไปว่ากรณีของคุณศุภชัยใจสมุทรก่อนหน้านี้ก็ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณภูมิธรรมเหมือนกันตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และอย่างที่รายงานผู้ชมไปที่สุดแล้วคุณศุภชัยโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับบอกว่าจะดำเนินการถอนคำร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ